ทางเส้นนี้ที่ฉันเลือกเดิน มันจะมีขวากน้ำมากมายแต่ฉันนั้นไม่เคยหวั่นเป็นแค่เพียงตัวหมากตัวหนึ่ง ที่จะเดินก้าวไปบนทางที่ถูกวาดเขียนขึ้นมาเป็นเพียงเส้นทางเพียงแค่เส้นหนึ่งที่พระเจ้านั้นได้กำหนดไว้คือโลกแห่งเกมบนกระดานไง No no game no no life ไม่มีอะไรที่ต้องยึดติดเป็นเพียงแค่โลกที่เคยผ่านพ้นเป็นเรื่องของใครกันที่ทำให้เราต้องคอยจดจำเอาไว้ให้เลือนลบหายไปกับตาความจริงหรือว่าเป็นแค่เพียงภาพลวงไม่สับสนต่อไปไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรความฝันที่มีฉันจะวาดใหม่และจะเขียนมันอีกครั้ง We are Maverick จงใช้ชีวิตอยู่บนโลกที่ไม่มีปรารถนาฝันใฝ่ความใฝ่ฝันที่มันไว้แค่นั้นไม่พอตัวฉันยังต้องเดินก้าวไปใช้สาภาวิชาฝ่าทุกปัญหาจะไม่ยอมแพ้ผู้ใด บนโลกแห่งนี้ที่ฉันเหมือนได้เกิดใหม่แล้วจะทำให้ดู จะมุ่งฝ่าไปด้วยตัวฉันเองเชื่อในหัวใจ